วันนี้ธรรมะสัญจร เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ตอนนี้รายการสด วันนี้วันที่ สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ด กรกฎาคมหกเจ็ด เออ ขอเข้าไปหน่อยนะโยม โยมอยู่กับใครตอนนี้
อยู่กับลูกชาย
ลูกชายเนาะ
ลูกชายก็ไม่สมประกอบแล้วมันชักบ่อย
อ๋อลูกชายไม่สมประกอบชักบ่อย แล้วสามีล่ะ
ตายหลายปีแล้ว
เอ้แมสต้องใส่สองคนหรือคนเดียวพอ คนเดียวก็พอเนาะ เดี๋ยวกัน โยมปิดแล้วนะก็กันไปแล้ว แต่ตมาจะหายใจไม่ค่อยออก หวัด โยมใส่ป้องกันไว้ดีแล้ว
เพิ่งใส่แต่ถ้าออกนอกบ้านนี่จะใส่
อืมแต่นี่ใส่กัน
ไปไกลๆอ่ะ
เพราะตมามี <coughs> พัดลมปิดก่อนได้ไหม อ่าปิดซะก่อน ขาเป็นไรเหรอโยม
เนี่ยเป็น
สะโพกเหรอ
กืดกืด
อ๋อ
ไปยกสิบรถสิบล้อมาไอหัวรถสิบล้อ ตอนนี้มันดังกืดมันก็เป็นทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ยังลั่นอยู่
อืม เอาเอาเอาเดินขยับเข้าอีกหน่อยขยับไปเอา ขยับไปนิดนึง เดี๋ยวเมื่อกี้โยมบอกลูกชาย เดี๋ยวเดินมาใส่เดี๋ยวถ้า ถ้าอึดอัดเดี๋ยวค่อยถอดได้มา น้ำมูกหวัดลง ลูกชายโยมอายุเท่าไหร่นะ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกเป็นไรเหรอ
เป็นตั้งแต่เด็กเนี่ยชัก เกิดมาได้เก้าวันก็ชัก
ครับ
ชักแล้วตอนนี้ไปโรงพยาบาลเขาบอกเด็กมัน หยุดหายใจไปแล้วตอนนี้ มันฟื้นขึ้นมาอีกไปรักษาอยู่ ตั้งครึ่งเดือน
อืม
ตอนนี้ก็ชักเรื่อยมาแต่ไปโรงเรียนก็ไม่ได้ไปบางทีชักเช้า
โอ้เป็นมาแต่เด็กเลย
ตั้งแต่เกิดดีใหม่ๆอ่ะ
แล้วทีนี้สมอง
สมองก็ความจำไม่ได้ จำแบบ ถ้าไม่จำเจจริงๆเนี่ยจำไม่ได้
อ๋อ
เนี่ยแต่พ่อเขาตายไปพศหกสิบ สองหรือหกสิบสามเนี่ยเขายังเป็นอยู่เลยขนาดกินยานะ เขายังเป็นเขาบอกหายขาดทั้งให้เลิกกินยาแต่ก็เป็น
แล้ว แล้วพอช่วยงานอะไรได้ไหม
ก็พอได้ก็หุงข้าวให้กินมั่ง ล้างจานให้กินมั่ง
แล้ว ขาแขนอะไรแข็งแรงไหม
แข็งแรง
แต่ว่าระบบ ไม่ไม่
สมองสมองไม่ได้เรื่อง เนี่ยก็ได้บวชเป็นพระก็ยังท่องหางนาคไม่ได้
แล้วทำงาน ได้ไปรับจ้างอะไรได้ไหม
ก็ไปบางทีก็ทำเครื่องไฟอย่างเดียว แล้วก็เป็นพวก
อืม
ที่เขาเขาเผาเผาศพนะ
อ๋อ
นั่นนะก็ทำอย่างนั้น
ไปช่วยเป็นลูกมือเขาเหรอ
ใช่
แล้ว อาชีพการงานการเงินของโยมใครช่วยดูแลตอนนี้ มีลูกกี่คน
ลูกคนเดียว
ก็คือคือคนนี้เหรอ
ไม่มี
อืม
นอกนั้นลูกเลี้ยงเขาเขาก็ไม่ไม่ดูแลเราหรอก
อืม
เขาดูแลแต่ลูกเขา ที่เขาทำบ้านอยู่นู้นน่ะ
ไม่เป็นไรก็
เขาไม่ได้ไม่ได้ช่วย
อ่าก็ไม่ต้องพูดถึงกัน
มีน้องนานๆมาที นานๆเขาจะมาทีซื้อข้าวมาให้กินบ้าง ซื้อกลับมาบ้าง
แล้ว แล้วรายรับโยมได้มาจากไหน
คนผู้สูงอายุ
กี่ร้อยตอนนี้อายุ
งวดนี้ได้เจ็ดร้อย
อ๋อขึ้นเจ็ดสิบแล้ว
ไม่ถึงเจ็ดสิบหกสิบห้ากว่าก็ให้เจ็ดร้อย
อ๋อ แล้ว หมอเขารับรองเรื่องพิการยัง
ยังไม่ได้ไปหาเลย
ก็ยังเหรอ
ยังไม่ได้ไปหาแล้วเป็นมาสี่เดือนแล้ว มันมีคนพาไป
ไปโดนอะไร
ไปยกรถหัวสิบล้อแล้วตอนนี้มันเป็น เป็นแล้วเราเรามาล้ม
เดี๋ยวยก
แล้วเลยตอนนี้เลยไปไม่ได้เลยที่แรกเอาไม้นี่กระเท้าอ่ะ มันขามันขาอ่อนลูดลงไปพับเพียบอยู่กับพื้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเพราะ เพราะอะไรก่อนโรคหรือว่าเป็นเพราะเพราะไปยก
ยกของ
มันขัดสิ
เนี่ยมันเป็นเนี่ยไม่หายเนี่ยมันนอน นอนแล้วทำชันหัวเข่าเนี่ยลั่นลงมาเนี่ยมันอืดอืดอยู่ในเนี้ย
แต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องไขมันไม่เกี่ยวเรื่องเบาหวานเลยนะ
มันไม่เกี่ยวไม่เป็น
ไหนไหนลองลุกเดินได้ไหมแต่อาตมาอยากเห็นนิด เดี๋ยวจะได้ แนะนำถ้าเป็นแค่สี่เดือนคิดว่าเดี๋ยวหมอ หมอหมอหมอพิสิทธิ์
เดินตัวเปล่านะ
ไม่โยมโยมถืออะไรก็ได้สุดแล้วแต่ คือคืออยากเห็นว่าเดินเดินยังไงว่าเดินได้ขนาดไหน ถ้ายังแก้ไขได้ก็ แค่หกสิบกว่าเองอ๋อน่าจะแก้ไขได้อ๋อรู้แล้ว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 
เนี่ยเนี่ย
ได้ได้ได้
ถ้าไม่มีของค้ำน่ะจะไปไม่ได้เลยมันลูดลงเลย
ได้ได้แต่ว่ากระดูกเคลื่อน หรือว่า น่าจะเป็นกระดูกเคลื่อนหรือเส้นพลิกแล้วก็ มันจะขัดเล็กแป๊บแป๊บมันเจ็บ
เนี่ยไปไหนไปเดินไปไหนมันกับ ลุกขึ้นมันก็แป๊บแป๊บแป๊บ
ได้ได้อ่าอ่าใช่เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยว เอาโยมโยมกลับไปนั่งที่เดิมเดี๋ยวจะมาจะ ส่งเคราะห์ให้ตรงนี้เดี๋ยวจะ อย่างน้อยจะได้เดินเดินได้ เพราะมันไม่ได้เป็นจากพวกอุดตันอย่างนี้ มันไม่ได้กินปลายประสาทมันเกี่ยวกับเรื่องของ การได้กระแทก
กระแทก
เดี๋ยวอาตมาต้องเลื่อนตามนี้
แค่ก็
เดี๋ยวจะ แนะนำไปให้หาหมอหมอหมอพิสิทธิ์เขา เขาสามารถดัดจับเส้นดึงอะไรได้ เอาไหม ไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องรักษานี่ไม่มีปัญหาไอ้เรื่องเงินนี่ฟรีหมด
แล้ว แล้วใครจะพาไปล่ะ
อืมเดี๋ยวจะมาจะจะจะเอาเงินให้โยมไป ไปไป
ไปหาหมออะไรนะ
เป็นเป็นหมอนวดอ่า เก่ง
แล้ว แล้วเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ปทุมนี่เองใกล้ๆอยู่รังสิตนี่เอง ก็ ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง ถึง
ไปไม่ถูกเพราะว่าไม่เคยไปด้วย
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะคุยอีกทีเดี๋ยวต่อมาจะ ถ้าอย่างนี้โยมจะเป็นเยอะกว่านี้ อันนี้เป็นแบบ
เขาก็บอกให้นั่งออกกำลังกายไม่จะออกไงเดิน
แต่จริงๆเริ่มต้นต้องไปเอ็กซเรย์ก่อนถึงจะถูกต้อง
เกาะเดินมันก็ปวด
ยังไม่ไปหาหมอเลยนะ
ยังไม่ได้ไป
ตั้งแต่เป็นมานะ
มีแต่หมออนามัยเขารู้
แล้วเขาก็บอกว่า
เดินไม่ได้
แล้วก็บอกเป็นไง
เขาก็บอกให้ไปหาหมอแต่เราไม่มีตังไป
อ๋อ ญาติโยมดูความ ความขัดสนของคนแม้แต่เจ็บป่วย ก็รู้ว่าต้องไปหาหมอแต่ว่าพอไปแล้วก็กลัวค่าต้องเอ็กซเรย์ค่านั่นค่านี้ค่ารถ อีก บวกกับประสบการณ์ก็ไม่ได้อยู่ กับสังคมกว้าง ชีวิตมันก็ อยู่แคบๆอืมตกลงโยมมีรายรับแค่เงินคนชราได้เจ็ดร้อยวันนี้
ใช่
อายุหกสิบกว่า
หกสิบห้า หกสิบห้าคืออีกเยอะ
เอ๊ะทำไมเขาค่อยเจ็ดร้อยเหรอเนี่ยหรือว่าพิเศษแค่เป็นเป็นเดือนเดือนไป
ไม่รู้เหมือนกันงวดนี้น้องสาวยังไปกดให้ว่า ทำไมยังได้เจ็ดร้อยล่ะหรือก็ขึ้นให้ไม่รู้งั้น
อืม หรือว่ามีกรณีพิเศษสักกี่เดือน่เพิ่มเดือนละร้อยร้อยร้อย
ใช
ได้บัตรประชารัฐได้ยัง บัตรบัตรคนจนได้ไหม
บัตรบัตรคนจนได้
สามร้อย อ๋อ
ก็ได้ซื้อของ พอมากินซื้อน้ำมันมั่งซื้อ พวกไข่
แล้วแล้วลูกชายเอาเงินที่ไหนมาใช้อยู่
เขาหาเขาเองอยู่งั้นน่ะบางทีเขาก็ไปรับจ้างที่วัด ตัดต้นไม้ตัดอะไรพระเขาก็ให้
อ๋อ อืม แต่ถ้าไปทำจริงจังก็ไม่มีใครจ้างใช่ไหม ก็แค่ ไปช่วยเล็กช่วยน้อยอ๋อ อืม เดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พาไปให้ พาพาไปหาหมอเดี๋ยวอาตมาจะสงเคราะห์ให้ เดี๋ยวจะจะสงเคราะห์เดี๋ยวไอ้เรื่องรถเดี๋ยวก็จะจัดการ
จ้า เพราะให้ไปเองไปไม่ถูกหรอก เพราะมันไม่เคยไป
แต่ เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวจะไปเอ็กซเรย์ก่อน
ที่วัดเขาไม่ เขาไม่เอาเลี้ยงเนี่ย
เดี๋ยวจะเอ็กซเรย์ก่อน
ลูกชาย